สวัสดีเพื่อนๆครับ Bitcoin ในวันนี้เบรกทะลุ หนึ่งแสน เหรียญ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่ผมเฝ้ารอนะครับ จะได้เป็นการ confirm โครงสร้างขาขึ้นของ Bitcoin นั่นเองครับ สิ่งสำคัญที่เราต้องจับตาก็คือ DXY ครับ เป็นสินทรัพย์ที่วิ่งสวนทางกับ crypto อยู่เสมอ ซึ่งตอนนี้เนี่ย DXY ดันอยู่ที่แนวรับสำคัญ ก็มีโอกาสที่จะดีดตัวเช่นเดียวกันครับ สองสินทรัพย์นี้เนี่ยกำลังรอเวลาบางอย่าง นั่นคือรอวันสาบานตนของทรัมป์ในวันที่ ยี่สิบ ที่จะถึงนี้นั่นเอง ก็อีกเพียงแค่ สอง วันครับที่เราจะต้องมาลุ้นกันแต่ผมมีสถิติบางอย่างมาให้ดูครับว่าหลังจากการสาบานตนหรือการเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยสินทรัพย์บางอย่างได้มีการดีดตัวอย่างต่อเนื่องนะครับและก็ในช่วงนี้ผมก็เริ่มไล่เก็บเอาคอยไปบ้าง ก็มีการอัปเดตแผนเทรดไปกว่า สี่สิบ เหรียญให้กับเพื่อนๆในกลุ่ม Discord ยังไงเราฟังข้อมูลในวันนี้พร้อมกันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบแปด เดือนหนึ่งและผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ ก่อนรับฟังข้อมูลในวันนี้ครับฝากกดไลค์ให้ผมกันหน่อยนะครับ ใครที่เพิ่งนำรับชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้ไอเดียหรือแผนในการเทรดนะครับ สามารถกดสมัครหน้าช่อง YouTube ตกเพียงแค่เดือนละ หกร้อย บาทเท่านั้นนะครับ และเพื่อนๆท่านไหนที่ support ผมผ่านทาง โอ เค เอ็กซ์ นะครับ หรือคลิกที่ลิงก์ที่ โอ เค เอ็กซ์ ใต้คลิปด้านล่าง โอ เค เอ็กซ์ Feecrypto เนี่ย เพื่อนๆสามารถเข้ามาจอยในกลุ่ม Discord ได้แบบฟรีๆ ก็แจ้ง ยู ไอ ดี ได้เลยนะครับ และก็ใครที่มีสินทรัพย์ในบัญชีมากกว่า หนึ่งแสน เหรียญนะครับ สามารถมาแจ้งขอรับค่าธรรมเนียมที่ถูกที่สุดได้ จะมีของรางวัลจากทาง โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยส่งตรงถึงบ้านด้วยนะครับ ล่าสุดเนี่ยผมก็ได้มีการอัปเดตแผนเทรดเอาคอยไปกว่า สี่สิบ เหรียญให้สำหรับเพื่อนๆ member เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถมาเปิดดูได้เลยนะครับที่ Discord นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ทั้งการบริหารการเงินด้วยนะครับ แล้วก็ในฝั่งของฟิวเจอร์ที่เรากดเทรดกันไปนะครับ แล้วก็เก็บกำไรเป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ เอาล่ะเรามาอัปเดตในฝั่งของ Bitcoin เพิ่มเติมในกันนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยผมได้มองเป็น pattern คิว เอ็ม นั่นเองนะครับ หรือ pattern ที่จะไปต่อ ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปเปิดย้อนดูได้ในคลิปล่าสุดนะครับ ก็จะเป็น pattern ที่มีการเบรกโครงสร้างและย่อพักตัวเพื่อที่จะไปต่อนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยก็เป็นการ break นะครับ trend line เส้นกดนะครับใน time frame daily ด้วยนะครับ และก็ในภาพย่อยๆก็จะเห็นว่ามีการ break high ก่อนหน้าเช่นเดียวกัน ซึ่งผมมองว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีนะ จากการที่ราคาเนี่ยหลุดแนวรับสำคัญเรื่อยๆเป็นเทรนขาลงนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเริ่มกลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆ ในภาพระยะสั้นได้ พร้อมทั้งในภาพ Daily เนี่ยนะครับก็เกิด rejection นะครับบริเวณแท่งเทียนแท่งนี้ แล้วก็มาพร้อมกับสัญญาณ Divergence เกิดขึ้นด้วย ผมก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับพร้อมทั้ง อาร์ เอส ไอ เนี่ยได้มีการ break นะครับ trend line เส้นกดลงมาด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรายังคงต้องเฝ้าจับตานะครับจาก Stochastic ที่เริ่มมา reset แล้วนะครับอาจจะเกิดการย่อพักตัวได้ ซึ่งการย่อพักตัวเนี่ยก็มีหลากหลายจุดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงมาทดสอบ trend line ที่เราได้เบรกนะครับช่วงประมาณ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ลงไป อาจจะถึงได้ เก้าหมื่น ดอลลาร์ก็ได้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเรายังคงมีสภาพคล่องที่อยู่โซนด้านล่างเช่นเดียวกันนะ ก็เป็นปริมาณที่เยอะพอสมควร และก็ในช่วงวันสาบานตนเนี่ยอาจจะมีความผันผวนเกิดขึ้นในแต่ละสินทรัพย์ต่างๆนะครับ และก็การดีดตัวในครั้งนี้เพื่อนๆจะเห็นนะว่า อี ที เอฟ เนี่ยมีการไล่ช้อน Bitcoin อย่างต่อเนื่องเป็นปริมาณ สาม วันติดต่อกันเลยนะครับ ผมก็มองว่าเป็นสัญญาณที่ดีเหมือนกันนะครับ ที่นี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่านะครับราคา Bitcoin นะครับเมื่อกลับมายืนเหนือเส้นสีแดงได้ ก็มักจะเป็นบ่งบอกถึงเทรนขาขึ้นในช่วงนั้นๆนะครับ พร้อมทั้งในฝั่งของ เอ็ม เอ ซี ดี ที่ปรับตัวเหนือศูนย์เนี่ยราคาก็มีการลงมาทดสอบเส้นสีแดง แล้วก็ไปต่อไปต่ออย่างเดียวเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเส้นสีแดงรองรับอยู่บริเวณ Fibonacci พอดีนะครับ ก็ประมาณ ศูนย์จุดห้า Fibonacci ซึ่งผมก็มองว่าไม่ใช่เรื่องแย่นะ ถ้าราคาจะมีการย่อลงมา ผมก็แค่ไล่เก็บเพิ่มเติม หรืออาจจะกดหรือไม่กดเนี่ยก็จะอัปเดตกับเพื่อนๆในกลุ่ม Discord อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมเองเทรดตามระบบเท่านั้น หรือผมเทรดตามสิ่งที่ตลาดเฉลยเท่านั้นนะ ผมไม่ได้รู้อนาคตว่าถ้าราคามีการลงมาแล้วเนี่ย ราคาจะต้องกลับตัวแน่ๆ ผมจะต้องกดแน่ๆ ผมไม่ได้เทรดแบบนั้นนะครับ ผมเทรดตามระบบ ฉะนั้นแล้วในฝั่งของ Bitcoin เนี่ยผมก็จะมองโอกาสในการไปต่อ ซึ่งผมจะลองวัด Fibonacci ให้เพื่อนๆดูเลยกันนะครับว่า Target ในการไปต่อครั้งนี้เนี่ยผมมองไปถึงจุดไหนบ้างนะครับ ก็มองไปที่ all time high ล่าสุดนะครับที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดพัน ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญ และ หนึ่งแสนสองหมื่น เหรียญที่ผมได้มองไว้นะ ผมมองเป็นประมาณนี้ไว้ก่อนนะ ก็อาจจะยังไม่กาวมาก เนื่องจากเราต้องมาเฝ้าจับตารอดูนะครับสินทรัพย์ที่เป็นไม้เบื่อไม้เมาของเรา นั่นก็คือ ดี เอ็กซ์ วาย นั่นเองนะครับที่ยังไม่ได้หลุด อี เอ็ม เอ เช่นเดียวกัน โอ้โห อันนี้ก็ต้องมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับกับวันที่สาบานตนของทรัมป์ในวันที่ ยี่สิบ นี้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นนะทั้งในฝั่ง เอ็ม เอ ซี ดี ด้วย แต่ว่าโมเมนตัมเนี่ยก็กลับมา reset ราคาก็ไม่ยอมหลุด trend line เลยนะครับ ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องลุ้นไปพร้อมๆกัน ผมก็ไม่ได้รู้อนาคต ฉะนั้นแล้วนี่คือความเสี่ยงนะครับที่เราจะต้องเฝ้าระมัดระวังอย่างใกล้ชิด ไม่ได้หมายความว่า Bitcoin เนี่ยจะต้องขึ้นต่อเท่านั้นนะครับ โดยเฉพาะในฝั่งของ Altcoin เนี่ยก็มีหลากหลายเหรียญที่น่าสนใจ บางเหรียญก็ยังไม่ได้ดีดตัวนะครับเรามาดูที่ total โดยรวมของ altcoin กันบ้างเนี่ย ก็เป็นการ break confirm เช่นเดียวกันนะครับ หรือจริงๆแล้วเรามองเป็นชุด sideway ได้เหมือนกันนะ ก็จะมีการยก low ในชุดนี้นะครับ แล้วเราอาจจะมองเป็น triangle ก็ได้นะครับ อาจจะมีการย่อพักตัวของ altcoin อีกครั้งหนึ่งลงมาทดสอบ trend line ด้านล่างก็ได้ อันนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสสำหรับบางคนที่เล็งเห็นนะครับ หรือใครที่มีเทคนิคที่ชัดเจนนะครับก็สามารถอาจจะเป็นโอกาสของเพื่อนๆได้ที่จะกดเข้าเทรดในฝั่งของ altcoin แต่ละเหรียญนะ เพราะว่าจุด cut ก็ไม่ได้ไกลมากนะครับผมยกตัวอย่างในฝั่งของ Ethereum กันเพิ่มเติมด้วยกันนะครับ อ่ะ Ethereum เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เนี่ย Ethereum ปรับตัวขึ้นมา แต่ก็ยังคงมีแท่งแดง โอ้โห ถาถมเข้ามาในภาพ short term เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่ายังคงต้องเฝ้าระมัดระวังอย่างใกล้ชิดนะครับ low ล่าสุดเนี่ยเป็นจุดวัดใจของ Ethereum เลยนะว่าจะรับอยู่หรือเปล่านะอันนี้เราก็ไม่รู้เนื่องจาก Ethereum เนี่ยนะครับมีสัญญาณการอ่อนแรงจาก bearish divergence เกิดขึ้น low ล่าสุดชุดนี้อาจจะรับไม่อยู่ก็ได้นะครับฉะนั้นเราอาจจะต้องใช้การตี trend line เนี่ยลองดูครับว่า Ethereum จะลงได้ถึงจุดไหนนะครับอาจจะมีการลงมาทดสอบแถว low เดิมหรือหลุด low เดิมไปเลย ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือเราสามารถโฟกัสได้แถวนะครับแนวรับสำคัญชุดนี้นะครับก็จะเป็นกรอบ demand zone ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ดอลลาร์นั่นเองนะครับจะมาต่อที่ Dogecoin นะครับ Dogecoin เนี่ยก็มีการ break ในภาพ short term เช่นเดียวกัน momentum ก็มา reset นะครับแต่ว่าก็อาจจะมองเป็นการ sideway ได้อยู่เหมือนกันนะเราอาจจะรอรับแถวๆการยก low ของ Dogecoin นะครับที่เขามีการลงมาทดสอบอยู่ สอง ครั้งแล้วอันนี้อาจจะเป็นครั้งที่ สาม ของ Dogecoin ก็ได้นะครับเพื่อนๆก็รอโฟกัสกันเพิ่มเติม สิ่งสำคัญเลยคือนะครับ Dogecoin เนี่ยไม่ควรหลุด trend line ขาขึ้นตรงนี้นั่นเองนะครับขยับมาต่อกันที่ XRP นะครับจริงๆ XRP ก็มีสัญญาณการอ่อนแรงจาก Divergence เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับแท่งเทียนก็เป็นเหมือนแท่งกลับตัว แต่ยังอยู่บนเทรนขาขึ้นอยู่เหมือนกัน ผมก็เลยมองว่าเออโอเคในชุดนี้เนี่ยอาจจะมีการย่อพักตัวได้ ซึ่งเราวัดได้จากฟิโบนัชชีนั่นเองนะครับก็จะเป็นการลงมาทดสอบแถวแถวแนวรับเดิมเลยนะครับที่เราได้มีการ break triangle ออกไปนั่นเองก็คือจะเป็นการ break ชุดนี้นะครับของ triangle ซึ่ง target ที่ สาม ดอลลาร์ของผมเนี่ยมันถึงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ break ทะลุไปแล้วนะที่ สามจุดสี่ ก็อาจจะมองเป็นชุดในการย่อพักตัวเพื่อที่จะ sideway หรืออาจจะไปต่อของ XRP ได้เช่นเดียวกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยู่ที่แรงซื้อเข้ามาณช่วงเวลานั้นนะครับก็คืออาจจะเป็นช่วงที่ราคามีการพักตัวเนี่ยจะมีแรงซื้อเข้ามาหรือเปล่า ถ้ามีก็อาจจะเป็นจุดเข้าที่ได้เปรียบสำหรับคนที่จะเทรดในภาพ short term นั่นเองนะครับ ซึ่งเราขยับมาดูกันทิ้งท้ายที่ BTC Dominance แล้วกันนะครับ BTC Dominance เนี่ยเหมือนที่จะมีแท่งกลับตัวเหมือนกันฉะนั้นเราเอาคอยบางเหรียญเนี่ยอาจจะน่าเบื่อต่อไปนะครับ หรืออาจจะมีการปรับตัว หรืออาจจะยังไม่ได้วิ่งอย่างที่เราได้คาดหวัง อาจจะต้องทนรอกับระยะเวลาอีกนิดนึงนะครับ จนกว่าว่า BTC Dominance เนี่ยจะมีการ confirm การกลับตัวนั่นเองนะครับ เม็ดเงินถึงจะไหลกลับเข้าสู่เอาคอยแต่สถิติที่น่าสนใจคือในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากช่วงเดือนมกราคมไปเนี่ยนะครับ bitcoin ก็มักจะมีการดีดตัวนะในแต่ละ cycle ผมก็เอาให้ดูแล้ว สิ่งสำคัญมากไปกว่านั้นก็คือสถิติในช่วงของการสาบานตนหรือการเข้ารับตำแหน่งนั่นเองครับ แต่ละช่วงของไม่ว่าจะเป็นทรัมป์ในปี สองพันสิบเจ็ด นะ เราจะเป็นในช่วงกรอบสีเหลืองๆนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ราคาก็จะมีการดีดตัวไปต่อของ crypto โดยรวมเลยนะครับ เป็นภาพรวม total market cap ของ crypto เลยนะนะครับ ก็บอกว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยก็เป็นขาขึ้น ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็ดีดตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในปีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับเพื่อนครับสรุปคลิปนี้ผมก็มองว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะมีการย่อพักตัวได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของสภาพคล่องหรือ Fibonacci หรือเป็นการทดสอบนะครับจากการ break out trend line ออกมานั่นเอง แล้วก็อาจจะมีความผันผวนเกิดขึ้นในช่วงก่อนวันที่จะมีการสาบานตนนั่นเองครับ ยังไงผมก็ยังคงมองโอกาสที่จะย่อเพื่อที่จะไปต่อของ crypto หรือมองเป็นโอกาสในการช้อนแล้วกันนะ ส่วนจุดช้อนเนี่ยผมก็ได้มีการอัปเดตไว้ในกลุ่ม Discord เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆสามารถตามเข้ามาดูไอเดียกันได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนครับ ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ